วันอังคารที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 คณะแพทยศาสตร์ 4 สถาบันชั้นนำของประเทศไทย ผนึกกำลังจัดงานแถลงข่าวครั้งที่ 2 และกิจกรรมภาคประชาชนครั้งที่ 1 ในการประชุมวิชาการร่วมคณะแพทยศาสตร์ 4 สถาบัน พุทธศักราช 2568 ระหว่างคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล โดยศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชัย สิทธิพันธ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล โดยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อาทิตย์ อังกานนท์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอัชรา ตั้งสถาพรพงศ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ณ บริเวณชั้น 1 โซนอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ภายใต้หัวข้อ JCMS 2025 Harmony in Health Innovating for Sustainable Medicine เพื่อแบ่งปันวิสัยทัศน์ และร่วมกันสะท้อนแนวทางความร่วมมือในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ผ่านพลังของวิชาการจากทั้ง 4 สถาบันแพทยศาสตร์ และร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 125 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และในส่วนของกิจกรรมภาคประชาชน จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้พื้นฐานทางการแพทย์ที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ และเหมาะสมกับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อยกระดับความรู้ด้านสุขภาพของประชาชนอย่างรอบด้าน ผ่านกิจกรรมที่ทั้งให้สาระ และสร้างประสบการณ์จริง เช่น การตรวจสุขภาพเบื้องต้น การให้คำแนะนำโดยบุคลากรทางการแพทย์ และการนำเสนอผลงานวิชาการในรูปแบบที่เข้าใจง่าย โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ บริเวณชั้น 22 23 โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แอทเซ็นทรัลเวิลด์